ยินดีต้อนรับสู่การกินฉบับสีกันอีกแล้ว วันนี้เรามาดูแมรี่แล้วก็บาวารี่กับสุดยอดการกินสีแปลกๆ เพื่อนๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมถ้าอย่างนั้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาเลนจ์สีชมพูและสีเขียว โอ้ว้าว มาดูคุกกี้ยักษ์นี่สิทุกคน อ๋อฉันไม่อยากเชื่อสายตาฉันเลยให้ฉันเถอะนะ ฝันไปเถอะอย่าศึกสงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว ว้าวแมรี่ใจเย็นๆสิเฮ้ยของฉัน ไม่คุกกี้แยกเป็นสองชิ้นเลยอะแบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย นั่นแสงอะไรอะ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มาดูมิสพิงกี้และมิสกรีนกันเลยเริ่มเกมนะบัดนี้ ภูเขาช็อกโกแลตสุดยอดสาวๆโชคดีสุดๆไปเลยอะ ฉันจะจุ่มเลยนะสตรอเบอรี่นี่แหละที่ฉันอยากจะกินมานานอะโอ้โห ว้าว รสชาติของมันจะต้องอร่อยแง่เลย จะกินเลยนะ ฮะน้ำพุกลายเป็นสีชมพูได้ไงเนี่ย ไม่นะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เจอนี่เลยตอนนี้ก็กลายเป็นสีเขียวแล้วว้าว แมรี่ดูดิ <gasps> นี่เธอกล้าดียังไงมาเปลี่ยนสีแบบนี้ฮะ อร่อยอ่ะ เฮ้ยไม่เอาสีชมพูนะดูเหมือนว่าตอนนี้ศึกแย่งสีได้เริ่มขึ้นแล้วนะสิทุกคนมันต้องเป็นสีชมพูสียะถึงจะสวยนะว้าวฉันไม่มีทางยอมแพ้เธออย่างแน่นอนแมรี่ฉันก็ไม่มีวันยอมแพ้เธอเด็ดขาด ชมพู ไม่สีเขียวต่างหาก นี่พวกเธอทำให้ฉันมึนหัวไปหมดแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะพอกันสักทีนะฮะ ทำไมน้ำพุมาถึงได้หมุนแบบเนี้ยระวังหน่อยนะน้ำพุมันจะโกรธแล้วเนี่ย <laughs> เต็มหน้าเลยอะ <laughs> เธอดูตลกมากเลยเธอก็เหมือนกัน ได้เวลากินอีกแล้วเปิดเลย อุ้ยน่ากินจังเห็นแล้วอิจฉาพวกเธอเลยอะสีชมพูนี่แหละของโปรดฉันกินให้อร่อยนะอย่าลืมเผื่อผู้บรรยายด้วยล่ะอ๋อฉันอธิบายไม่ถูกเลยว้าวน่ากินจังไหนลองของฉันดีกว่า ใช่แล้วลองชิมตอนนี้เลยทำไมอร่อยแบบนี้ อ๋อคิดออกแล้ว ฉันว่าเรามาต่อขนมกันดีกว่านะ เอาละพร้อมนะ โอ้ว้าวความคิดเธอนี่สุดยอดไปเลยเฮ้อมันใหญ่ไปไหมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันจะกินให้หมดเลยนะ ฮะมันต้องเป็นของฉันสิไม่ ฉันคิดออกแล้วทำไมเราไม่มาแบ่งกันล่ะเอาละฉันจะเริ่มแบ่งครึ่งขนมแล้วนะสุดยอด ก่อนอื่นจะต้องใส่แว่นเพื่อความปลอดภัยเริ่มกันเลย แมรี่เธอดูชำนาญชนะเนี่ยเอาเลยนะ ใกล้จะได้แล้วเก่งมากเลยแมรี่ ว้าวโอ้แม่เจ้านี่มันสวรรค์ชัดๆเลยอะ <laughs> กินแล้วนะ รสชาติมันอธิบายไม่ถูกเลยอะแมรี่เป็นไงอร่อยไหม น้ำลายผู้บรรยายไหลแล้วนะเนี่ย ดีใจนะที่พวกเธอแบ่งกันได้ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดนะจ๊ะ <laughs> กินแล้วอย่าลืมเหลือให้ฉันบ้างนะสาวๆ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเถอะทุกคนสาวๆปิดตานะจ๊ะ นี่ไม่ดีเลยนะห้ามแอบดูสิ <gasps> เอ้ยมันปลาดิบนี่นะเฮ้ยฉันไม่มีวันกินมันหรอกอย่างนี้ต้องสลับ ดูแมรี่เปิดฝายังมั่นใจเลยล่ะ ไหนขอดมหน่อยจะกินแล้วนะ โอ้แม่เจ้า เธอชอบมันเหรอหมายความว่าไงอะนี่เหรอที่ฉันเพิ่งกินไปอะนี่เธอเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมขนมเรนโบว์ปลาน่ะฮะ ขนมเหรอ ว้าวตาเธอเปิดของเธอแล้วอะ ไม่ ปลาดิบนี่ นี่เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลยอะรู้ใช่ไหมว่าเธอต้องกินให้หมดนะฮะ กินเลยกินเลยสิ ไม่ ฉันทำไม่ได้อะ <laughs> ทำได้ดีมากเลยว้าว <laughs> ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอกินมันจริงๆอะ ฮะหมดเลยเหรอเธอเป็นผีปอบปะเนี่ย ว้าวเธอโอเคไหมอะ โอ้แม่เจ้าฉันว่าเธอต้องไปหาหมอแล้วล่ะว้าว โอ้ my god ปืนเงินนี่นะนี่มันเจ๋งไปเลยเรามายิงเงินพวกนี้กันเถอะนะว้าว <laughs> สนุกจังเลยอ่ะฉันเลยอยากจะเล่นบ้างจริงๆเลยอ่ะว้าวปังปังเงินสีชมพูออกมาจากปืนแมรี่เยี่ยมไปเลยอ่ะใช่แต่ยังไม่หมดนะจ๊ะสำหรับเงินทั้งหมดนี้เธอจะได้ขนมพวกนี้ไปเลย <gasps> ขนมน่ากินจังชอบอ่ะเดี๋ยวขนมพวกนี้สิทุกคน เริ่มจากตรงไหนก่อนเอานี่ละกันขนมยาสีฟันแม่ความคิดไม่เบาเลยนะอ๋อใช่ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันบ้างแล้วมานี่มานี่มานี่ต้องอย่างนี้สิ <laughs> อะไรกันเนี่ย แมรี่เดี๋ยวนั้นสิ ฮะนี่ฉันได้เงินแบบนี้ได้ไงอะไม่อยากจะเชื่อเลยอะโอ้โอ้อย่านะวิปครีมทั่วหน้าเลยเจ้าวาว พวกเธอทำแบบนี้กันฉันได้ยังไงอะไม่ได้การแล้ว อ๋อมือนั่นแม่นาคนี่นะว้าวความคิดเธอในช่างแยบยลซะจริงๆเลย <laughs> เตรียมตัวให้ดีนะแมรี่เธอรู้นะว่าต้องทำไงอะ ไม่เอานะแบบนี้ก็เท่าเทียมกันหน่อยนะ ว้าว ฝากไว้ก่อนเถอะ กระดาษทิชชู่เหรองงไปหมดแล้ว แต่ดูจากสีแล้วน่ากินมาก อยากรู้จังว่าเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ทางเดียวที่จะรู้ก็ต้องกิน แมรี่ ฮะ ว้าว ดูสิ แมรี่กำลังกินกระดาษทิชชู่เดี๋ยวนะ นั่นมันไม่ใช่ทิชชู่นี่นะ เค้กโอ้ไหนขอฉันลองกินหน่อยก็แล้วกันฮะ ทำไมเป็นแบบนี้ โทษทีนะวาว ของเธอนะมันไม่ใช่เค้กสักหน่อย <laughs> ฉันไม่ยอมแพ้แน่นอน มันต้องมีสักอันที่กินได้สินะ ฮะนี่มันก็ไม่ใช่สักอันเลยเหรอเนี่ย สุดท้ายแล้วคงไม่ใช่ นี่วาว เธอนี่โยนกระดาษมาให้ฉันทำไมกันเนี่ย <laughs> ตลกจัง ฉันขอนี่นะกันนะแมรี่ และแล้ววาวก็ได้โอกาสในการกินเค้กของแมรี่ซะงั้นน่ะขอบใจนะแมรี่ เธอนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย <laughs> เอาละเรามาต่อกันเถอะนะ เปิดเลย สีสวยจัง เนดูล่านี่นาแหมสีจะเหมาะกับพวกเธอจริงๆอะแมรี่ลองก่อนเลยนะ สีของแมรี่ก็ต้องเป็นสีชมพูหวานแหววนะสิ ฉันจะลองกินแล้วนะ อร่อยสุดๆไปเลยอะ ฉันเลยรอไม่ไหวแล้ว จะกินเลยก็แล้วกันนะ ป๊อกกี้สีเขียวจุ่มลงไปในนูเทลล่าฮะไม่ นี่มันเรื่องอะไรกันอะ ฮะทำไมอะเดี๋ยวก่อนนะสลามนี่ ฉันว่าแล้วเชียว <laughs> นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะแผนการฉันเริ่มได้ ใส่ก้อนนี้ลงไปในนูเทลล่าของยายแมรี่ <laughs> อยากจะหัวเราะจริงๆเลยอะเธอจะรู้ตัวไหมเนี่ยฮะทำไมเดือดแบบเนี้ย คงไม่เป็นไรละมั้งจุ่มลงไปเลยก็แล้วกัน <laughs> ตามแผนมันติดอะไรอะเร็วสิเร็วเข้าปล่อยเถอะแมรี่ปล่อยมันไป <laughs> ว้าวฉันว่าแผนเธอล่มแล้วล่ะของไม่น่ากินกลายเป็นของน่ากินกว่าเดิมอีกความคิดดีนะเนี่ยแต่ดูเหมือนครั้งนี้แมรี่จะโชคดีมากๆเลย ฮะออกมาได้ไงเนี่ยมันดูแบบว่าไม่น่ากินเท่าไหร่เลยชิมก็ได้ <laughs> ไม่อร่อยอะเธอดูสนุกกับการกินขนมนั่นซะจริงๆเลยนะว้าวดูเหมือนเยลลี่น่าจะเป็นขนมที่เธอต้องกินนะ ก็ได้ ว้าวโดนัทแต่ว่าเสาเนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะหรือว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ ชาเลนจ์ ไหนฉันจะลองโยนเข้าห่วงกันแล้วกันนะเอาละ เย้ฉันเอาโดนัทเข้าห่วงได้แล้วจะเอาเข้าทำไมฉันหิวกินดีกว่า มาดูสิว่าเธอจะโยนเข้าห่วงกี่อัน ไปเลย อร่อยจังเลยอ่ะ ดูเหมือนว่าวาวจะไม่อยากโยนเข้าห่วงนอกจากจะกินนะ ฉันได้โยนแม่นเหมือนกันนะเนี่ย อีกอันดีกว่า ไปเลย ฉันว่าแล้วเชียว ฉันไม่สนหรอก ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะเก่งขนาดนี้นะแมรี่ ดูนั่นสิ แมรี่ เธอน่ะเก่งมาก ขอฉันลองบ้างนะ ฮะ ไม่นะ ว้าว เธอไม่รู้ตัวเลยว่าเธอห่วยขนาดไหนนะ อ๋อ โทษที ฉันลืมไปอ่ะ <laughs> จบซะแล้วตอนนี้ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันในวันนี้นะ เรารู้นะว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ บอกเราทีว่าตอนไหนเป็นตอนโปรดของเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์แล้วกดกระดิ่งนะอ๋ออย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ ถ้างั้นไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปนะ <laughs>